สวัสดีครับ ผมอองเต้ครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป reaction นะครับ การทำ CPR เบื้องต้น หรือว่าการฟื้นคืนชีพพื้นฐานนะครับ ของนักเรียนระดับชั้นม.5 นะครับผม เป็นห้องที่ผมสอนนะครับ ในวันนี้จะมาทำ
Okay.
reaction ของห้องม.5/5 ก่อนนะครับ เป็นคลิปที่ได้ผ่านการคัดเลือกมาแล้วนะครับผม เราจะมาดูกันว่าคลิปที่นักเรียนทำมาเนี่ย การทำ CPR เบื้องต้นเนี่ย นอกจากวิธีหรือขั้นตอนการปกติ การทำปกติแล้วนะครับ เขาจะสามารถ create คลิปให้มันน่าสนใจ หรือแบบน่าดึงดูดได้มากแค่ไหนนะครับผม ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูเลยครับ จึ๊กจึ๊กก็คือตีแบดกันอยู่เนี่ยครับ มีซับไตเติลขึ้นมาด้วยครับ วันจันทร์ที่ 23 มกราคม ณ สนามแบดมินตันหน้าอาคาร 4 นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปเก็บเอง
แบบการถ่ายมุมกล้องเขาดีนะ เขามีหลายมุมดี อ๋อ ก็คือจะมาเอาลูกแบตให้เพื่อน แล้วก็เป็นลม
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเลิกเรียนแล้ววันนี้เป็นไร ไก่ทอดไหมหรือว่าชานมเดีย เฮ้ยก็ดีนะ ได้ได้ ทำตรงนั้น ได้ เฮ้ยตังเป็นไรอ่ะ ฮะ เนี่ยตังเป็นไรอ่ะ
เพื่อนเป็นลมไปได้สักพักกันนะครับ เพิ่งเห็นนะครับ เพิ่งเห็น
เฮ้ยอะไรคะเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่า ตังตอบมาดิตังตังได้ยินไหมตังตอบเราดิตังตัง อะไรอ่ะ คุณ669เร็วปอใหม่เก้าตรงเอดีตังได้ยินเปล่าตังโอ้ไม่ได้การอ่ะหนึ่งสอง
<laughs> เป็นตุ๊กตาจำลองนะครับ การทำแบบCPR นะครับผม ถ้าใช้ทำกับคนจริงๆแบบในสถานการณ์จำลองมันทำไม่ได้นะครับ
ทำงานถอยก่อน
นี่มีเครื่อง AED ด้วย เครื่องกระตุกหัวใจ
มันกู้ภัยมาแล้ว โอเคโอเค
<laughs> กู้ภัยยกคนเจ็บเหมือนยกแบบยกเปอะ โอเค กลุ่มแรกจบลงไปแล้วครับผม เรียบร้อยสำหรับกลุ่มแรกก็ ถือว่า create ดีนะครับ ก็คือตีแบดกันอยู่เนาะ แล้วก็ลูกมันออกไปข้างนอก เพื่อนไปเอาให้ แล้วก็แบบเกิดอาการช็อก อาจจะเป็นอะไรสักอย่าง เป็นลมไปนะครับ แล้วก็เพื่อนอีก2คนเห็นพอดีนะครับ ก็เลยมาช่วยทำการ CPR ขั้นพื้นฐานนะครับผม ก็มุมกล้องก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็การ create แบบตลกดีนะครับ จากคนจริงๆเป็นตุ๊กตานะครับผม แล้วก็เครื่อง AED ก็เอาเป็นแบบหูฟังมาใช้แทนเนาะ เครื่อง AED จริงๆนะครับผม ก็ถือว่าความ create ของกลุ่มนี้ให้ 10 นะครับผม ปรบมือ ไปดูกลุ่มต่อไปกันเลยครับ ครับมาแล้วครับผม กลุ่มนี้นำโดยนี่ครับ ลูกศิษย์รักผมเองครับเทอร์โบครับผม
อะไรนะครับ
มีคนจมน้ำค่ะ
มีคนจมน้ำ กลุ่มช่วยคนจมน้ำนะครับผมดูสิครับว่าเขาจะทำยังไงนะครับ
เฮ้ยเกมตอนนั้นเขามีอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยไปรีบไปดูเร็ว
ไปดู
ชีพจรไม่เต้นชีพจรไม่เต้น
มีคนจมน้ำ
ใครก็ได้โทรเรียก1669ที
เดี๋ยว
คน169เร็ว169 169
ฮัลโหลค่ะ169ใช่ไหมคะมาช่วยด้วยค่ะมีคนจมน้ำค่ะที่โรงเรียนลึกวิทยาคมค่ะ
คือโทรศัพท์แป๊บเดียวคือเขารับแล้วนะ 169อ่ะแค่แบบ
รีบๆมาเลยนะคะเร็วๆนะคะมีปลาด้วยค่ะมีปลาจมน้ำด้วย
ยกโทรศัพท์ขึ้นนี่คือเขารับแล้วนะ
ช่วยจับนี้หน่อย
อะไรมีปลาว่ายน้ำ
โอเคนะครับ
เดี๋ยวผมดูไม่ทันแป๊บนึง
1และ 2
อะไรวะ อะไรปลาว่ายน้ำวะ
โรงเรียนลึกวิทยาคมค่ะรีบๆมาเลยนะคะเร็วๆนะคะมีปลาด้วยค่ะมีปลาจมน้ำด้วย
มีปลาจมน้ำด้วย อะไรวะ
ช่วยจับนี้หน่อย โอเคนะครับ
นี่มีการวัดด้วย
1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ 8และ 9และ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
ถูกต้องนะแขนอย่าตึงนะครับ ส่งแรงนะครับจากหัวไหล่ทั้งสองข้าง เวลานับก็นับถูกนะครับ กลุ่มนี้ทำได้ถูกต้องนะครับ ใช้แค่เป็นมันช่วยหัวใจหายใจครับ อุ้ย แต่แบบมี love scene นะ love scene
ยังไม่ฟื้น
ยังไม่ฟื้นยังไม่ฟื้น
ทำการ CPR อีกหนึ่งรอบ 1และ2 และ 3และ4และ5 และ6 และ7และ8และ9และ10
ชอบอ่ะ ขอยังไม่ฟื้น
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
คนใส่ซับนี่ขยันมากเลยนะครับ <laughs>
คุณครับผมขอ
ชอบ
เสื้อกันหนาวคุณหน่อยได้ไหม
ฟื้นแล้วมีการสำลักน้ำอะเอาน้ำออกมา
เดี๋ยวผมถ้ารอรถพยาบาลมานะครับ ตอนนี้มีคนเรียกแล้วนะครับ นั่ง
โอ้เขาจมน้ำเนาะเขาต้องเอาผ้ามาคลุมเนาะเพื่อคนเจ็บแบบหนาวอะไรอย่างงี้
เป็นไงบ้างครับ
นี่ หน่วยกู้ชีพเขาอะดูดิ
ขอโทษนะคะพอดีรถติดนิดหน่อยค่ะ
มาเป็นแบบบอดี้การ์ดเลยอะ
ค่อยๆลุกนะคะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกเราไม่ขอช้าง
ไม่ขอม้า
ขอลาไปก่อน
นี่มีมุกจบด้วย
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ไม่ขอช้าไม่ขอม้าแต่ขอลาไปก่อนนี่ ผมมือครับ สุดยอดครับ กลุ่มนี้ก็ทำได้ดีนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องมุมกล้องก็ อาจจะดูแบบ ก็เป็นแบบธรรมดาพื้นฐานนะครับ ก็ตัดสลับบ้าง แล้วก็ขยันใส่ sound มากนะครับ เอ้ยใส่ซับมากนะครับผม มีซับไตเติลขึ้นแบบในการนับเงี้ย 1 2 3 และ 4 และ 5 อะไรเงี้ย แล้วก็ มันตลกดีอ่ะ กลุ่มนี้มีความแบบตลกธรรมชาติไปในตัวนะครับ แบบ ดูแล้วก็สนุกดีนะครับผม โอเค ก็ถือว่า ทำได้ดีทั้ง2กลุ่มนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็เอาของม.5/5 ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นห้องอื่นๆนะครับ ผมจะมาทำ reaction ให้ดูนะครับว่า นักเรียนที่ผมมอบหมายงานไปให้เนี่ย เขา create คลิปการทำ CPR ออกมาได้ในรูปแบบไหนบ้าง แบบน่าสนใจขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ขอม้า <laughs> ไม่ขอช้างนะครับผม แต่ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ